สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมอุกกาบาตหรือ meteorite นั่นเองนะครับ ในกลุ่ม Museum Meteorite เนี่ย ก็จะมีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ นี่คืออุกกาบาตเหล็กมามาดูกัน อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพได้เลยครับเพื่อนๆ เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังได้ เพื่อนๆเห็นรอยไหม้ไหม ตรงไหนที่มันเป็นสันน่ะแล้วมันสูงที่สุดอะไม่ว่าจะเป็นเม็ดหรือว่าอะไรก็ตามถ้าเป็นสันขึ้นมาปั๊บมันจะโดนเผาไหม้ก่อน เหมือนเพื่อนๆเอามือยื่นออกไปนอกรถยนต์ แล้วมือเราโดนลมอ่ะ มือที่มันออกอ่ะมันจะโดนเสียดสีกับลม มันจะโดนแรงต้านแบบนั้นนะครับทำให้เกิดความร้อนแล้วก็เผาไหม้ แคปภาพขยาย ดูครับ สันจะโดนเผาไหม้ก่อนเสมอนะครับ เห็นไหมครับ ของผมเนี่ยจะมีอยู่ที่บ้านเป็นแบบนี้ครับ ท่อนเดียวตรงๆ ไม่มีไม่มีเป็นแง่งซ้ายออกมา ผมจะมีเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ ผิวแบบละลายชัดเจนนะครับ ดูตรงนี้เป็นหยด เป็นหยดไหลมาเลย เป็นหยดเลยครับ สวยไหมครับ ตรงนี้ก็งอยับพับนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ อ่า ให้ดูเต็มก้อน ผิวดำไหม้แดงก่อนนะ แดงเข้มแล้วก็จะไหม้ละ แล้วก็มาดำไหม้เลย แคปภาพครับ ขยาย นี่เพื่อนๆ ผมจะให้ดูนะ อ่ะ โอเคครับ ของผมนี่จะมีแต่แนวตรงนะครับ ดูผิวครับ โอ้โห ตรงปลายบนก็ละลายแล้วนะครับ ไล่ลงมามีเป็นหยดๆ แล้วก็ละลายเผาเผาไหม้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆ อ่า ดูกันเต็มๆใกล้ๆเลยอ่ะ สุดยอดไหมครับ ผมชอบอุกกาบาตเพราะว่ามันไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แต่ละก้อนมันมีเสน่ห์นะครับ หาดูยากไม่ซ้ำกันเลย รอยเผาไหม้ชัดเจนนะครับ ดูได้เลยทั่วผิว แคปภาพครับ ขยาย เป็นไงครับ สุดๆไหม นี่อุกกาบาตมีรูปร่างได้ทุกแบบนะครับ ด้านล่างนี่จะเป็นก้อนและด้านบนก็เป็นเส้น แล้วแต่ว่ามันจะละลายแล้วก็ยืดไปทางไหน ตัวนี้ดูแล้วก็เหมือนกับการที่มันละลายจากด้านซ้ายเนี่ย จริงๆด้านซ้ายมันจะต้องสมดุลกันสองข้าง แต่ด้านซ้ายมันละลายแล้วก็ยืดออกไปนั่นเอง เพราะว่ามันเป็นโลหะนะครับ มันจึงไม่หลุดออกไปเป็นก้อน ละลายยืดออกไป เหมือนเราพับแขนน่ะ เราพับแขนมาติดหน้าอก แล้วเราก็กางแขนออก ไอตัวที่เป็นยาวๆก็เหมือนแขนที่มันพับและกางออกอะครับ ชัดเจนเนาะ ผิวละลายชัดเจนนะ แคปภาพขยายครับ แคปภาพได้เลย ขยาย เป็นไงครับ สุดๆไหมล่ะ ผิวไหม้ชัดเจน ตรงนั้นละลายนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ นี่คืออุกกาบาตที่จะเป็นรูปร่างแบบไหนก็ได้จำไว้เลยนะครับ อุกกาบาตไม่ได้กำหนดนะครับ ว่าจะต้องมีรูปร่างแบบไหน รูปร่างมันเหนือจินตนาการนะครับ มีได้ทุกรูปแบบครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ